หุ่นจำลองเรือนไทยสี่ภาค หรือที่มีชื่อเรียกติดปากกันว่าบ้านควาย ของชาวสถาปัตย์ศิลปากรนั้น คงปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำเร็จของงานชิ้นโบแดงของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เกิดขึ้นจากแรงผลักดันของชายผู้หนึ่ง ซึ่งทุ่มเทให้กับการสอนวิชา วัสดุและการก่อสร้างอาคารมาแล้วหลายทศวรรษ และคงจะไม่ผิดนักที่จะกล่าวได้ว่า ชาวสถาปัตย์ศิลปากรทุกคน ล้วนรู้จักเขาเป็นอย่างดี เอฟ คอนพิกเจอร์ ภูมิใจเสนอ อาจารย์หน่อย อาจารย์หน่อย หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญ ถาวรเวช ผู้เป็นที่รักของชาวเราสถาปัตย์ศิลปากร ผู้ซึ่งทุ่มเทความรู้ความสามารถ ถ่ายทอดให้ศิษย์อันเป็นที่รัก โดยมิแหนงหน่าย และวันนี้ เหล่าลูกศิษย์ของอาจารย์ จะมาเล่าเรื่องอาจารย์ ให้พวกเราได้ฟัง
ถ้านึกถึงอาจารย์หน่อยจะนึกถึงอะไร
อ่าเรียกอะไรเป็นอาจารย์หนุ่มไฟแรง
นึกถึงอะไรเหรอนึกถึงตอนที่ ตอนที่โมโหมากกว่าเขาเป็นคนขี้โวยวายเจ้าระเบียบ
นึกถึง มาโบโลไลท์แล้วกัน
ก็นึกถึงวิชาคอนแล้วก็ดาฟจนกลับบ้านดึก
ดึกขนาดไหนครับ
ๆผู้หญิงก็บ่อยสองทุ่มสามทุ่มใช่บ่อยสี่ทุ่ม
จริงเวลานึกถึงอาจารย์หน่อยผมจะนึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับภาคเหนือ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์หน่อยมาจากทางภาคเหนือฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เขียบดี ดีข้าง
อาจารย์มีอารมณ์ขันดี
กลับไปแช่เบียร์ไปนะ
เจออาจารย์ครั้งแรกโคตรกลัว
ก็นึกถึงอาจารย์ที่แบบน่ารักคนหนึ่งนึกถึงเสียงหัวเราะ อืมหัวเราะแบบสะใจ
กับชื่อนี้
ตัวเล็กๆ
บุคคลคนนี้
เสียงเป็นเอกลักษณ์
เออแรกตอมอครับ
คิดถึง คิดถึงคิดถึง คิดถึงทุ่งดอกบ้านควาย
อืม F F
นึกถึง F F F ค่ะ
นิยามถึงอะไรนิยามถึงความตั้งใจอะ
คนข้างหลังเป็นอะไร
นึกถึง
คิดนานจัง
กับหออาจารย์ไล่กับหอ
ก็นึกถึง ตอนที่อาจารย์ชอบปรับปรับเงินนะคะตอนที่ไม่ใส่ถุงเท้ามาเรียนนะคะ
นึกถึงอาจารย์หน่อยนึกถึงบ้านควายค่ะ
เห็นอาจารย์ผมนึกถึงพ่อผมครับ
ก็คงเป็นโครงสร้างไม้มั้งครับ ดู แกแบบ เหมือนโครงสร้างไม้ครับ อุ้ยอาจารย์หน่อย น่ารักน่ารักแต่โหดอะแต่น่ารัก
จะโหดหรือจะน่ารัก
อาจารย์หน่อยมาเพราะว่ากับหอแช่เบียร์
อาจารย์หน่อยก็สอนสนุกดีครับ
แช่เบียร์แช่เบียร์แช่เบียร์
เคยโดนไล่กลับหอไปแช่เบียร์ครับผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกครับผมแค้นอย่างเดียวว่าตอนนั้นหอผมไม่มีตู้เย็นไม่มีตู้เย็น ไม่รู้จะแช่เบียร์อย่าง
นึกถึงโต๊ะดาฟกระดาษไข
มันเต็มอ่ะมันเต็มมากเกินกว่าที่จะพูดออกไปความรู้สึกมันแบบอัดแน่นอะพูดออกมาเป็นคำพูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดแบบแต่รักนะ
เป็นครูที่ดีทุ่มทุ่มเทให้กับ นักเรียนทุกคนด้วยความจริงใจ
เออแล้วมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะเล่า
ตั้งใจมากแกก็ตั้งใจสอนมากเน้นเน้นเรื่อง construction อะไรต่างๆเราก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ค่อยสนใจอ่ะเราอยากเราเน้นแต่เรื่องดีไซน์หรืออะไรเงี้ยนะก็กลายเป็นเรื่องที่แบบสำหรับเราก็เป็นเป็นวิชาที่มันน่าเบื่ออะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็สำคัญไงใช่ไหมมันก็สำคัญมันก็เป็นพื้นฐานที่ดีจบมาปุ๊บเนี่ยนะ ปุ๊บอ่า มันได้คุยกันได้อะไรเนี่ยนะก็เรารู้เลยว่าคืออาจารย์หน่อยเนี่ยเป็นเป็นเป็นอาจารย์ที่ อะไร มีไฟในการทำงาน
เนื่องจากว่าเป็นรุ่นแรกๆก็เลยแบบว่าทะเลาะกันอยู่บ่อยมาก ทะเลาะขัดแย้งหลักสูตรอะไรเงี้ยตอนนั้นอาจารย์เขาก็เป็นคนเซตหลักส่งหลักสูตรอะไรด้วย ก็ทะเลาะกันให้งานมาแล้วก็พวกเราก็รู้สึกว่ามัน มัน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  detail มากมันโคตรจะยากเลยเลยเราก็เลย จะส่งงานก็เลยแบบ ไปหัวหินเลย ไปเลยแบบไม่ส่งด้วยคืนนั้นไม่ส่งงานเลยไปหัวหินเลยไปไปปลดปล่อย แล้วก็กลับมาไม่รู้จำจำไม่ได้ว่าอาจารย์ให้ตกหรือ หรือหรือให้ทำอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นนะ
ที่ในสมัยผม เรียนอยู่นะครับ ก็ส่วนมากทุกคนก็คงจะต้องเจอคือ เดินมาปั๊บแล้วก็ถือยางลบเพนเทลก้อนใหญ่สุดครับ มาแล้วก็ ลบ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 ทำไมโดยการที่ ยางลบมันก็จะกากบาทไปบนไข เอ สอง ซึ่งแบบว่าเส้นนั้นก็ต้องใช้น้ำหนักเส้นแบบว่าเท่ากันก็เท่ากับลบใหม่หมดเลยเพราะอาจารย์มันเหมือนเป็นแปลนประมาณนี้อาจารย์ลบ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 มันเละเทะไปหมดเลยครับก็ถือว่าเรื่องของความโหดที่แบบว่าเป็นกิตติศัพท์
โหดในเรื่องของการสอนมากกว่า ครั้งแรกนี่ได้ F แบบ F สาม สี่ตัว F ตกใจตกใจ
ก็กลัวอาจารย์นิดนึงแต่ว่าเข้าใจว่าอาจารย์อ่ะ ตั้งใจสอนอยากให้ขยันขยัน ค่ะก็ตั้งใจเรียนเหมือนกันค่ะ ประทับใจ ก็ชอบที่อาจารย์ เป็นอาจารย์แบบนี้ค่ะ ก็รู้ว่าตั้งใจสอน ดีใจที่ได้เรียนกับอาจารย์จริงๆค่ะอยากให้ น้องๆคนอื่นมีโอกาสแบบนี้บ้าง ค่ะ เป็นความทรงจำที่ดีค่ะ
เรื่องหลักๆก็คือเขาสอนหนังสืออย่าง ดุ เวลานั่งทำในสตูเวลาเขาเดินผ่านมาทีก็ทุกคนก็จะเกรงกลัวเสียงก็จะเงียบจะขยันทำงานกันทุกคน
ดุหรือเปล่า
ดุ กับผู้ชาย กับผู้หญิงไม่ดุเป็นโรคอะไรไม่รู้ อาจจะเป็นโรครักน้องผู้หญิง ตั้งแต่เรียนก็เลยฝังรากลึกมาจนถึงเป็นอาจารย์ แต่ก็ดี สนุกดีครับ
ประทับใจอาจารย์มากตรงที่อาจารย์ตั้งใจสอนจริงจะดึกแค่ไหนก็ยังมาตรวจผมจะหลับคาสตูอยู่แล้วอาจารย์ยังตื่นอยู่ เจ๋งจริงๆครับ
สุดเลยครับที่เคยโดนโดนโดนครั้งหนึ่งเลยก็คือใช้ดินสอผิดครับ คืออาจารย์เขาบอกใช้ดินสอ H ผมไม่ได้เอา H มาเอาสอง B มาเขียนก็ตอนแรกเขียนเนียนๆอยู่ไม่ได้อะไรครับ พออาจารย์อาจารย์หน่อยเดินมาเท่านั้นแหละครับถู โอ้ ผมแทบร้องครับทำใหม่หมดทั้งแผ่น
ตอนนั้นนี่จำได้เลยนี่ มานี่ไล่ กลับหอกลับหอ
อันนี้งอนจริงเลย
งอนงอนจริงเลยงอนจริงเลิกเพื่อนตอนนั้น ไม่ไม่ตั้งใจเรียน เออแล้วไล่ไล่กลับจริงเลยตอนนั้นอาจารย์เขาจะเขาให้กลับเลย กลับจริง
ๆ ตอนตอนสอบยังจำได้ว่าอาจารย์บอกอาจารย์ภูมิใจมากที่เห็น เอ่อนักเรียนขยัน อ่านหนังสือมาสอบแต่พอผลออกมาตกไปครึ่งสตู
เอ้าไงงั้น
พี่ก็ นั่งวาดรูปเล่นไปเรื่อย แกเห็น ตีดังป้าบเลยตัวลอยปึ๊ก โดนไปทีก็กลัว ไม่กล้าไม่กล้า ออกนอกลู่นอกทางเลย
อ่าตอนนั้นบอกปฏิญญาอาจารย์จะเรียกชื่อจริงเสมอปฏิญญา ไป เอาเบียร์ไปเปิด หน่อยอะไรเงี้ยผมก็รับเบียร์มาอาจารย์ผมเปิดไฟแช็กไม่เป็นผมด้วยไฟแช็กไม่เป็นอาจารย์ก็เอาโต๊ะเขาอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่พี่ก็เนี่ยเหมือนกับกดเนี่ยแกก็ตบอย่างนี้งัดกับตบให้ผมดู เนี่ยเอาอ่ะเอาไปขวดหนึ่ง แล้วแกก็ตบเปิดเองขวดหนึ่งซึ่งแบบผม อาจารย์นี่แบบว่าเป็นคน heavy heavy มากครับ
รู้สึกรักอาจารย์มากน้อยแค่ไหน
มากค่ะ มากเลยค่ะ
แบบหนูก็ยิ่งมากเลยเพราะว่าหนูได้ F ค่ะ F แบบว่า F ตัวใหญ่
ๆตอนนี้ติดอะไรอยู่หรือเปล่า
ติดติดตัวนี้แหละค่ะ
เอางี้อาจารย์เวลาจะแก้ได้เหรอ
ก็เดี๋ยวว่ากันปีหน้า
ประทับใจตอนเรียนสตูดิโอแล้วแบบอาจารย์หน่อยเข้ามาคุยด้วยเรื่องหมาที่บ้านว่าแบบอาจารย์หน่อยก็แบบเลี้ยงหมาที่บ้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หนูประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เรียกหนูว่าสุดสวยหนูประทับใจแค่นี้ค่ะ
โดนอาจารย์ฉีกกระดาษไข คาโต๊ะ
มีอะไร
พร้อมโดนไล่กลับหอทั้งน้ำตา
มีอะไรโหดกว่านี้อีกไหมครับ
มีโหดกว่านี้ไหมก็ อ๋อโดนกระชากครอบสันหลังคาครับ
ที่ผมจำภาพได้ก็เป็นตอนที่แบบทำงานจนถึงเช้าแล้วอาจารย์มาไล่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบว่า เราก็สุดกับงานแล้วก็อาจารย์ก็สุดกับการไล่เหมือนกัน
ใช่อาจารย์เปียงหมู
อ้าวแล้วเขาเคลี้ยงทำไม
เหมือนประมาณว่าเพื่อนแบบไม่ยอมแบบไม่ยอมลงไปเรียนหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วเหมือนแบบอาจารย์เขาก็เลยโมโหขึ้นมาเคลี้ยงโมเลยเพื่อนนั่งต่อโมอยู่
เป็นคนมีความทะเยอทะยานดีอะแบบว่าน่าน่าเอาเป็นตัวอย่างที่ดีคนหนึ่ง
แล้วท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงอาจารย์บ้างฮะ
วันนี้มาก็ยินดีกับอาจารย์นะที่อาจารย์ได้ เกษียณอายุนะขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆเนื่องใน โอกาสวันเกษียณอายุนี้นะครับ
ก็โคตรคิดถึงเลยอาจารย์ก็คิดว่าอยากจะมาฟังว่าคำพูดสุดท้ายที่อาจารย์ผ่านมาสามสิบปีเนี่ยอาจารย์คิดว่าแบบ อะไรที่มันแบบจะทำให้ ใช่ไหมจุดประกายขึ้นมาอีกเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไว้เมื่อสามสิบปีที่แล้วมันถูกอยู่แล้ว อยากฟังอีกที
สิ่งที่ห่วงคือว่าห่วงสุขภาพอาจารย์มากกว่าเพราะอาจารย์เป็นคนค่อนข้างเครียด จากเรื่องสุขภาพ
อยากจะให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าสุขภาพแข็งแรงเนี่ย อะไรอะไรมันก็คงจะดีอยากจะทำอะไรก็คงจะได้ทำมาสอนหนังสือต่อก็ดีนะครับ นักเรียนที่เรียนกับอาจารย์เนี่ยคงจะได้ความรู้แล้วก็ มีความ เก่งในด้านคอนมากๆ
อ๋อนี่แปลว่าแสดงความยินดีนะครับ อ๋อก็ที่เรียนมากับอาจารย์หน่อยก็มีความสุขมาก
ก็ขอให้อยู่กับลูกศิษย์ไปนานๆอยู่สอนนานๆนะครับอาจารย์อย่าเพิ่งเบื่อพวกผมก่อนนะครับถึงแม้จะไร้สาระไปบ้างแต่ก็รักอาจารย์เสมอครับเคารพอาจารย์เสมอครับ
รักครับอาจารย์
ก็ถ้าเกิดอาจารย์ว่างก็กลับมาสอนอีกได้ค่ะ
กลับมาเยี่ยมได้
ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ แนะนำประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็สอนพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะฮะ
รักษาสุขภาพตัวเองนะ ซึ่งก็ดูอาจารย์ก็มีความ แข็งแรงขึ้นมาเยอะนะจากเมื่อก่อนที่รู้สึกว่าแกจะหน้าเคร่งเครียดช่วงหลังแกก็จะหน้ายิ้มนะคงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วก็คิดว่าแกก็คงมีวิธีการที่แกจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีได้ไปอีกนาน
และภาพที่เราเคยคุ้นชินตา ต่อจากนี้ไปจะกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเราจะร่วมสืบสานจิตวิญญาณของอาจารย์ ที่ทุ่มเทกายและใจให้กับศิษย์โดยไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แม้วันนี้อาจารย์จะเกษียณอายุราชการ แต่เชื่อเหลือเกินว่า ชื่อของอาจารย์จะถูกประทับตราตรึงลงในหัวใจของพวกเราทุกคน ตราบนานเท่านาน